สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมา พาไปดูข้อมูลการอัปเดตในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้กัน บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูล เราไปดูคลิปของทางตัวเกมกันก่อน จะได้เข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ก็ครั้งหนึ่งอาณาจักรโกชิสเคยเป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ และก็มั่งคั่งที่สุดในโลกคุกกี้ไง ต้องมีความลับที่ยิ่งใหญ่ซ่อนไว้แน่ๆซากโบราณวัตถุกับสมบัติที่หลงเหลืออยู่ จะทำให้ฉันรู้ความจริงได้ใช่ไหมนะ โบราณคดีทำให้รู้เรื่องราวของคุกกี้ในอดีตได้ ไปค้นหาสมบัติใหม่ๆกันเถอะ การค้นพบครั้งใหม่ อย่าดูถูกนักโบราณคดี เดี๋ยวเอาพลั่วฟาดเลย
ทำไมยังไม่ปรากฏข้อผิดพลาดแปลกๆขึ้นนะ งั้นข้าจะคอยดูแลห้องควบคุมแล้วกันนะ อยากเดิมพันกับข้ามะ ต้องมีเรื่องสนุกเกิดขึ้นแน่ๆเลยล่ะ
ขอแบบสนุกสนุกได้ไหม
เดี๋ยวจะลอง reboot ใหม่อีกครั้งนะ จะ refresh แล้วนะ
ทุกสิ่งที่ส่องประกายล้วนเป็นของข้า
ถ้าเชื่อว่าตัวเองถูก เธอเองก็ลองสู้ดูสิ
บินไปด้วยกันไหม
อะนั่น ใต้ทรายเหมือนมีอะไรกระดึบกระดึบเข้ามาอยู่นะ
เฮีย นี่มันหนอนทะเลทรายที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายนี่ ใครๆก็รู้ว่าเจ้านั่นน่ะ ไม่ว่าอะไรมันก็จะดูดเข้าไปหมด
แบบนี้ต้องสั่งสอนเจ้าหนอนทรายซะแล้ว
คุกกี้รันคิงดอม นี่คิดจะเดิมพันด้วยอาณาจักรเหรอ ล้อเล่นนะ
โอเค ก็น่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้วนะครับ โอ้โห น่าเล่นมาก เนื้อหาโคตรเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงลึกข้อมูลกัน อัปเดตหลัก ศึกผนึกกำลัง หุบเขาเม็ดทราย ผนึกกำลังแล้วสู้กับผู้ปกครองแห่งหุบเขาเม็ดทรายนะครับ ศึกผนึกกำลังเพื่อต่อกรกับหนอนทรายยักษ์และสัตว์ประหลาดปริศนา ในตำนานที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พบกับบอสหนอนทรายยักษ์ตัวใหม่ ศึกผนึกกำลังจะปรากฏขึ้นเมื่อเล่นคอนเทนต์การสำรวจโลกโหมดปกติ ความมืดแล้วก็โหมด master นะครับ ประกาศจับ Kingdom Arena หมู่เกาะ Tropical Soda หอคอยเค้กสุดโอลหม่าน episode พิเศษเป็นต้นอ๋อ น่าคล้ายๆกับตอนที่ปลาหมึกหรือเปล่า สมัยนั้นหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ ที่คอนเทนต์ดังกล่าวจะสามารถต่อสู้กับบอสที่มาลุกรานตัวเอง หรือบอสที่ไปลุกรานผู้เล่นคนอื่นได้ ว้าว ถ้าปราบศัตรูในการต่อสู้กับบอสที่มาลุกรานตัวเองได้สำเร็จ ก็จะมีศัตรูที่แกร่งขึ้นปรากฏตัวขึ้นเรื่อยๆ และจะสามารถต่อสู้กับบอสในระดับ 20โอ้ สูงสุด 20 นะครับ แต่ถ้าปราบศัตรูไม่สำเร็จ บอสที่อยู่ในระดับเดียวกัน ก็จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เมื่อเคลียร์บอสหลังจากระดับ 10 ของศึกผนึกกำลังหุบเขาเม็ดทราย ก็จะสามารถทำให้บอสปลุกพลังปรากฏตัวขึ้น ตามอัตราที่กำหนดได้ ในกรณีที่โดนการโจมตีครั้งสุดท้ายจากบอสปลุกพลัง บอสปลุกพลังขั้นสุดก็จะปรากฏตัวขึ้นตามอัตราที่กำหนด สามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้ตามสัดส่วนความเสียหายที่สร้างแก่บอสปลุกพลัง แล้วก็ปลุกพลังขั้นสุดนะครับ ศึกผนึกกำลังสามารถเล่นได้ในความเร็ว 0.512 อะไรก็ว่าไปนะครับ จะมีการเติมตั๋วที่จำเป็นต้องใช้ในการเข้าร่วมศึกผนึกกำลัง ให้ตามเวลาที่กำหนด และยังสามารถรับตั๋วได้จากการใช้คริสตัลหรือดูโฆษณา สามารถรับรางวัลต่างๆ ในศึกผนึกกำลังหุบเขาทรายได้ เช่น รางวัลส่วนร่วมเพิ่มเติม รางวัลส่วนร่วม แล้วก็รางวัลค้นพบ รางวัลเข้าร่วมเป็นต้นนะครับ โอ้โห จะสามารถรับกุญแจกองสมบัติที่ ในอัตราที่กำหนดนะครับ และเหรียญด้วงเป็นรางวัลเมื่อทำการปราบบอส ซึ่งกล่องสมบัตินั้นจะประกอบไปด้วย กล่องศึกผนึกกำลัง และกล่องศึกผนึกกำลังมงกุฎทองคำโอ้โห สามารถใช้เหรียญด้วงในการซื้อกุญแจศึกผนึกกำลัง กุญแจศึกผนึกกำลังมงกุฎทองคำตั๋วศึกผนึกกำลัง และตั๋วเรียกบอสในศึกผนึกกำลังนะครับ สามารถรับรางวัลต่างๆ และหินวิญญาณคุกกี้จากกล่องศึกผนึกกำลังในอัตราที่กำหนด สำหรับกล่องศึกผนึกกำลังมงกุฎทองคำนั้น ก็จะสามารถรับคุกกี้โกชีตและหินวิญญาณคุกกี้รวมถึงรางวัลต่างๆ ได้ตามอัตราที่กำหนดนะครับ มีลุ้นโกชีตในนี้ด้วย กิจกรรมศึกผนึกกำลังหุบเขาเม็ดทราย พบกับกิจกรรม mission ศึกผนึกกำลังหุบเขาเม็ดทรายสำหรับศึกผนึกกำลังหุบเขาเม็ดทรายโอ้โหมันจะซ้ำไปซ้ำมาทำไมวะ เมื่อพิชิต mission ก็จะได้รับ skin คุกกี้รสเฟตูชิเน่คาโบนาร่าเน้นๆนะครับ แล้วก็ landmark หนอนทรายยักษ์สุดแกร่ง รวมถึงฉายาพิเศษ โปรไฟล์ และรางวัลต่างๆ อีกมากมาย Epic คุกกี้รสเฟตตูชิเน่คาโบนาร่าเน้นอ๋อแล้วก็ skin นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรางวัล สัตว์ประหลาดในตำนานที่คุดคู้อยู่ในใต้ผืนทรายในทะเลทรายพาเมซานนะครับ ซึ่งมักจะปรากฏ กายอันใหญ่โตออกมาเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงสั่นบนพื้น เพื่อจะดูดกลืนสิ่งที่ถูกนำมาถูกอะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ้เจ้าแลนด์มาร์กอันนี้ละกัน ซึ่งผมว่าไม่น่ามีประโยชน์อะไรนะครับช่างมันนะ ไปดูอันต่อไปดีกว่า การสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองของคุกกี้รส มอสซาเรลล่า โอ้โห ชื่อยากอีกแล้วนะครับ มาสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองที่คุกกี้รสมอสซาเรลล่าออกแบบขึ้น และขุดค้นกล่องทองคำที่บรรจุหินวิญญาณ และคุกกี้มอสซาเรลล่าเอาไว้กันเถอะ ในการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมือง ผู้เล่นจะได้เพลิดเพลินไปกับการใช้ไอเทม เครื่องมือสำรวจเพื่อทำลายหินและสำรวจอุโมงค์นะครับ เมื่อเข้าร่วมการสำรวจอุโมงค์ก็จะสามารถเช็ค map มินิเกมที่เต็มไปด้วยหิน โดยจะมีตั้งแต่ใต้ดินชั้นที่ 1 ไปจนถึง 50 นะครับ ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ map ก็จะยิ่งกว้างมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถรับรางวัลหินวิญญาณได้มากขึ้นอีกด้วย จะต้องใช้เครื่องมือสำรวจต่างๆ ทำลายหินที่ถูกวางไว้ใน map มินิเกม และจะสามารถเคลียร์ชั้นดังกล่าวได้เมื่อหากล่องทองคำที่ซ่อนอยู่ใน map เจอ จะสามารถรับคุกกี้มอสซาเรลล่าเป็นรางวัลในการสำรวจอุโมงค์ภายในระยะเวลา เท่านั้นนะครับ และหากกิจกรรมสิ้นสุดลง จะสามารถรับคุกกี้ตัวนี้ได้ผ่านการสุ่มคุกกี้ ในกรณีที่ไม่สามารถรับตัวนี้ได้แล้วจะได้รับท็อปปิ้งพิเศษ ชีสสีทองสุดรุ่งเรืองตามจำนวนที่กำหนดนะครับ แทนหินวิญญาณของคุกกี้มอสซาเรลล่าที่รวมอยู่ในรางวัลกล่องทองคำว่าไป หินที่อยู่ในอุโมงค์จะมีความทนทานตั้งแต่ 1-3 โดยจะสามารถลดความทนทานของหินด้วยเครื่องมือสำรวจ และหินจะถูกทำลายเมื่อความทนทานเหลือศูนย์ เมื่อทำลายหินก็จะมีวัตถุต่างๆ ปรากฏขึ้นตามอัตราเช่น ไอเทมเครื่องมือสำรวจแต่ละชนิดนะครับ กล่องไอเทม กล่องทองคำที่สามารถเคลียร์ชั้นดังกล่าวได้เป็นต้น แล้วก็อีเตอร์ 8 บิต อะไรวะเนี่ย แบบโบราณที่คุกกี้รสมอสซาเรลล่าเตรียมไว้ให้สำหรับการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมือง นี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุด สามารถเลือกทำลายรอบบริเวณคุกกี้ด้านบนล่างซ้ายและขวาได้ 1 ช่องนะครับ ระเบิดช็อกโก้ 8 บิต แบบโบราณที่คุกกี้มอสซาเรลล่าเตรียมไว้ให้สำหรับการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมือง หากเผลอคิดว่าเป็นแค่ช็อกโกบอลกลมๆ น่าอร่อยแล้วก็ระหว่างทางอาจจะบาดเจ็บเอานะ สามารถเลือกรับหินที่อยู่ภายใน 1 ช่องรอบบริเวณคุกกี้ในอาณาจักรทรงสี่เหลี่ยมเพื่อทำลายเป็นวงกว้างได้ โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดจรวดดอกไม้ไฟพิเศษ 8 บิตนะครับที่มอสซาเรลล่าเตรียมไว้ให้สำหรับการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองติดตั้งจรวดดอกไม้ไฟที่ทำจากดาวลูกกวาดแคนดี้และหมากฝรั่งไว้กับระเบิดช็อกโก้เรียบร้อยนี่แหละการระเบิดของความหวานแท้อันแท้ถู <laughs> สามารถเลือกรับหินภายในอุโมงค์ทางเข้าเหมืองเพื่อทำลายเป็นบริเวณกว้างได้โอ้โห มันเยอะแยะไปหมดนะครับยังมีอีกเรดาร์ตรวจจับ 8 บิตแบบโบราณ สำหรับการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองเชื่อหรือไม่ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสมบัติที่ซ่อนอยู่หรือภายในจิตใจของคุกกี้เรดาร์นี้ก็สามารถตรวจหาได้อย่างเฉียบแหลมนะครับแล้วก็ยังจะมี โคมไฟวิบวับ 8 บิตแบบโบราณอีกโอ้ เล่นกันไป กิจกรรมหน้าไอเทมเพียบนะครับมามันยังไม่สุดเราก็เอาให้มันสุดนะครับ สำหรับการสำรวจอุโมงค์ทางเข้าเหมืองซึ่งจะตอบสนองต่อแสงที่สะท้อนสมบัติที่แสงระยิบระยับหากนำไปส่องในที่มืด ก็อันนี้เป็นไอเทมในการเล่นโหมดสำรวจอันนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องทองคำสามารถรับหินวิญญาณและคุกกี้มอสซาเรลล่าได้เมื่อค้นพบกล่องทองคำที่ถูกจัดวางไว้ชั้นละ1อันนะครับ และเมื่อไม่สามารถรับคุกกี้มอสซาเรลล่าเพิ่มได้อีกต่อไปก็จะได้รับท็อปปิ้งพิเศษเป็นการทดแทน แล้วก็ยังมี กล่องทั่วไปสามารถรับจรวดดอกไม้ไฟพิเศษ 8 บิตนะครับเรดาร์ตรวจจับ 8 บิตลูกบาศก์สายรุ้งคริสตัลและไอเทมอื่นๆตามอัตราที่กำหนดเมื่อค้นพบกล่องทั่วไปกล่องนี้มันน่าจะเป็นพวกไอเทมที่เอาไว้ขุดหรือเปล่าไอที่เราอ่านมาเนี่ยแหละครับก็น่าจะมีผลมากสำหรับกล่องทั่วไปถ้ามีเยอะเราน่าจะใช้ไอเทมได้มากกว่าเดิมถูกไหมแล้วขุดได้ลึกตามชั้นที่มันกำหนดนะครับ และยังมีอุโมงค์ทางเข้าเหมืองสามารถไปยังชั้นถัดไปได้อย่างรวดเร็วเมื่อค้นพบอุโมงค์ทางเข้าเหมือง สำหรับกรณีที่ไม่ได้ค้นพบกล่องทองคำในชั้นนั้นๆ ก็จะไม่สามารถรับรางวัลกล่องทองคำได้โอ้โห เนื้อหาอัดแน่นมาก <laughs> สำหรับ episode นี้นะครับใครที่ต้องการเล่นกิจกรรมเนี่ยแนะนำเลยถัดมาเนื้อหาที่หลายคนรอคอยนะครับคุกกี้ตัวใหม่ Epic คุกกี้รสมอสซาเรลล่าคุกกี้มอสซาเรลล่าผู้เป็นเจ้าของห้องควบคุมที่แสนจะภาคภูมิใจในเทคโนโลยีล้ำสมัยได้เข้ามาเยือนอาณาจักรแล้วนะครับเดี๋ยวดูสายก่อนอ่ะคิดว่าเป็นสายอะไรเลื่อนดูเลย <laughs> ผมขอเดาว่าเป็นสายรักษาละกันนะครับ ไม่แน่ใจนะขึ้นไป เป็นสายเวทมนต์โอ้โห สายเวทว่ะ อันนี้ มาพร้อมกับ skill มอสซาเรลล่านุ่มนิ่มคำบรรยาย skill นะครับเขย่าระฆังเพื่อมอบ buff ให้แก่เพื่อนร่วมทีม และเรียกนกมอสซาเรลล่าออกมา โดยนกมอสซาเรลล่าจะปรากฏตัวขึ้นออกมา ในตำแหน่งของฝ่ายศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายและบินออกไปไกลพร้อมกับศัตรู แล้วสร้างแอ่งมอสซาเรลล่าขึ้นมา ซึ่งฝ่ายศัตรูที่สัมผัสกับแอ่งมอสซาเรลล่าจะถูกลดความเร็วการเคลื่อนที่ และความเร็วการโจมตีลง เอ้ยแล้วหลังมาแบบลดความเร็วการโจมตีนี่มีหลายตัวนะครับ แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่นี่ก็มีหลายตัวเหมือนกัน เหมือนแบบไม่อยากให้ขยับไปไกลจะได้โดน skill ทีเดียวหลายตัวนะครับอ่ะมาที่ตัวหนึ่งคุกกี้โอลีฟ เป็นนักโบราณคดีผู้วิจัยอาณาจักรโบราณ เพื่อตามหาร่องรอยของประวัติศาสตร์ ได้มาเยือนอาณาจักรแล้ว เป็นสาย support นะครับ มาพร้อม skill ค้างคาว โอลหม่านโหมีทั้งนกมีทั้งค้างคาวเลย คำบรรยาย skill ฝูงค้างคาวจะบินเข้ามา หลังจากที่พบว่าคุกกี้โอลิฟผู้ลืมเครื่องมือสำรวจเอาไว้กำลังกลับไปยังโบราณสถาน ฝูงค้างคาวที่ไม่ทันเห็นคุกกี้โอลิฟล้มลงขณะวิ่ง จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแนวหน้านะครับอุ้ยมากระฉลามว่ะเอ้ย combo ฉลามได้หรือเปล่า ซึ่งฝูงค้างคาวจะมีท่าที่แตกต่างกันไปตามสีของค้างคาวและมอบ buff ให้แก่เหล่าศัตรูนะครับ รวมถึงทำให้เกิดการ stun ตามอัตราที่กำหนด มันเป็น skill แบบเหมือนคล้ายๆสุ่มเลยว่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอดูของจริงแล้วกัน มาที่ลานแห่งโชคชะตา ที่พักชีสพอตเตอร์รสเจ้มจน เพิ่มคุกกี้รสมอสซาเรลล่าและ olive นะครับ เข้าสู่ลานแห่งโชคชะตา เพิ่ม buff อะไรก็ว่าไป อันนี้ไปกดดูได้เลย ในลานแห่งโชคชะตานะครับ แล้วก็ มีการเพิ่ม skin ใหม่ และความสัมพันธ์ skin ดองไว้เยอะก็จะมีตัวที่เข้ามา 4 ชนิดในธีม นักเดินทางประกายแสงสีทองนะครับ มีโกชีตนะ เอ้ย ไวจัง ลูกเกดดำ สตาร์ดัสนะครับ แล้วก็นางฟ้าเป็นนางฟ้า common ใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่าไปดูเอาเองนะครับ ว่าเป็นแบบไหนในคลิปน่าจะมีบอก แล้วก็แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติม ปรับความเหมาะสมสำหรับการสำรวจบอลลูนเยลลี่หมีนะครับก็ว่าไปนะแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรตรงนี้ มานี่เลยร้านไมเลดมีการเพิ่มลูกอมมิ้นท์แล้วก็ฟิล jellyfish โอ้ สองตัวที่แบบธาตุน้ำเนี่ยต้องการนะครับ มันเข้ามาแล้วนะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ข้อมูลค่อนข้างเยอะมาก โอ้โห เยอะจนมึนหัวเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าเรารอทำกิจกรรมอีกไม่กี่วันนะครับ patch ใหม่จะมา เตรียมของให้พร้อม เตรียมเพชรเอาไว้ แล้วเราจะต้องเป็น top เซิร์ฟให้ได้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ